เรามาถึงบทเรียนที่ เจ็ด ของคอร์สการออกเสียงภาษาดัตช์สำหรับคนไทยตอนที่ หนึ่ง แล้วนะคะ และในบทเรียนที่ เจ็ด นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอิทธิพลของเสียงตัว L นั่นเองนะคะ De invloed van de letter L. สำหรับตัว L นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าชื่อของมันก็คือ L L ไม่ใช่ L L เฉยๆใช่ไหมต้องเป็น L L ก็คือที่เห็นตัววอแหวนนะคะ วอแหวนอันเนี้ยแนนใส่เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องห่อปากหรือว่ารูดปากเข้ามานิดนึงเนอะเป็น L L L ใช่ไหมคะ แล้วก็ลอลิงข้างท้ายอันนี้เพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องตวัดปลายลิ้นขึ้นไป แตะเพดานปากด้วยเนาะ ก็จะเป็น L L นะ L จะฝึกว่า L ก็ได้นะคะ L L แต่ว่าต้องพูดให้สระอึหายไป โอเค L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  ให้จบที่ลิ้นแตะเพดานปากนะคะ L L L โอเค และนี่เองนะคะ ที่ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมคำว่าภาษาเนี่ย T A A L เนี่ยนะคะ ออกเสียงว่า taal taal ไม่ใช่ตาลเฉยๆ ไม่ใช่ตาลเฉยๆ taal ปากเราจะเข้ามานิดนึงนะ มันจะฮุบเข้ามานิดนึงนะคะ taal taal the taal แล้วก็คำว่า wil wil V I L นี่เนอะ wil ik wil ik wil อันนี้ก็ต้องมีติดเสียงวอลแหวนด้วยนิดนึงนะคะ เป็นปากเราจะรูดเข้ามาเนอะ will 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 โอเค มาดูเสียงแรกกันนะคะ เสียงเอ่ออะเสียงสั้นอะเสียงอะบวกกับตัว L อะบวกลอลิง เป็นอะไรคะ l l l ไม่ได้เนอะจะออกเสียงว่า l l l อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เสียงมันจะเพี้ยนจากสระอะไปเป็นสระอค่ะ เนาะก็จากจากคำว่า al al กลายเป็น all all โอเค ปากจะห่อเข้ามานิดนึงเนอะ all all อย่างเช่นในคำว่า als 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 นะ alles alles bal bal vallen vallen aantal aantal getal getal walvis walvis small small hal hal ต่อมานะคะ R เสียงยาวบวกลอลิง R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  พอได้แต่อ่านเฉยๆไม่ได้นะ อ่านอ่านต้องเป็นอะไรคะ owl owl ปากห่อนิดนึง แล้วตบท้ายด้วยเสียง l นะคะ เสียง l ของเราเนี่ยนะ owl owl อย่างเช่นในคำว่า taal taal maal maal kaal kaal sjaal sjaal paal paal kraal kraal zaal zaal afhaal afhaal ovaal ovaal โอเค ต่อไปเสียงเอะสั้นๆ เอะบวก l เอะลอลิง เอะบวกกับลอลิงเป็น l l l ใช่ไหมคะ แต่จะไม่ออกเป็น n n เลยนะไม่ได้เนอะไม่ได้ เราจะต้องห่อปากนิดนึง แล้วตบท้ายด้วยเสียง l ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น l l เนอะ l l อย่างเช่นในคำว่า tellen vel geld คำนี้มีใครออกว่า geld geld ไหมคะ geld ปากกว้างๆ geld geld ไม่ค่อยเนอะส่วนใหญ่เราจะต้องห่อปากใช่ไหมคะ เป็น geld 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 โอเค อันนี้สโลให้ดูเลยนะ <laughs> geld ต่อไป geldig geldig helpen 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 bestel welke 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 เคยเคยใช้ถามคนที่บ้านไหมคะ welke welke นะ wel จะเป็น well well หน่อยนะ welke welke bel bel spel spel โอเค ต่อมาค่ะ เสียงตัว A บวกตัว L เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าออกเสียงเป็น O O เป็นเสียง O O นะ O O สั้นๆนะคะ O O อันนี้ก็คือจะออกเสียงเป็น O ก็ต่อเมื่อมันเป็นพยางค์ที่ไม่เน้นนะคะ พยางค์ที่ไม่เน้นเนาะ เสียงมันจะกร่อน นึกถึงคำว่าอะไรได้บ้าง อย่างเช่นคำว่า tafel tafel อ่าน tafel ใช่ไหมคะ tafel เสียง o o เนี่ยเนาะ เพราะว่าพยางค์นี้เห็นไหมคะ มันเป็นพยางค์ที่ไม่เน้นเนาะ พยางค์เน้นอยู่ตรงไหนคะ ที่ตาใช่ไหม เราพูดว่า tafel tafel ketel ketel kachel kachel กุญแจค่ะ sleutel sleutel จำเสียงนี้ได้ไหมคะ เสียง a u a u คือสระเออปากห่อใช่ไหมเอออย่างนี้นะเออ ก็จะเป็น sleutel sleutel Appel appel มีใครพูด apple ไหมคะ apple apple เนี่ยเราจะพูดว่า appel appel Hemel hemel Twijfel twijfel Winkel winkel คำนี้ได้ใช้บ่อยเนอะจำเสียงได้ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นเสียง o o ใช่ไหมคะ Winkel winkel Engels Engels ต่อไปค่ะเสียง A ยาวๆ บวกกับตัว L L ใช่ไหม A บวกลอลิง L L แต่ไม่ใช่ N นะ มันต้องเป็นห่อปากใช่ไหมคะ L L เช่นคำว่า hail mail dale fail geel gale beeld ตัว D ลงท้ายเป็นเสียง t ใช่ไหม โอเค ต่อมา voorbeeld voorbeeld speelt speelt ตัว i บวกกับตัว l ก็จะเป็น i บวกลอลิงเป็น il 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 ใช่ไหมคะ แต่ต้องไม่ใช่ in นะ ไม่ใช่ in เราจะต้องห่อปากนิดนึง แล้วตบท้ายด้วยเสียง l ลอลิงนะคะ il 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 เช่นคำว่า will will คืออาจจะมองไม่เห็นนะ พอพูด will เสร็จแล้วเนี่ย ลิ้นจะขึ้นไปข้างบนนะคะ will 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 โอเค will ต่อไป willen willen tilt Tilburg Optillen Verspilling Gillen Verschil ต่อมาค่ะ e ยาวๆ บวกกับตัว l e บวกลอลิง il il ใช่ไหม ต้องไม่ใช่ in นะคะ ไม่ใช่ in เป็น il หรือ eel รูปปากเขารูดปากเข้ามานิดนึงนะ เป็น eel eel เช่น feel wheel teal zeal asiel profiel steriel ต่อไปนะคะ o เสียงสั้นบวกตัว l o l อันนี้เสียงคล้ายกับ al ที่ไม่ใช่เสียงพยางค์ที่เน้นนะ เป็น o o ใช่ไหมคะ เสียงสั้นๆ o o o เช่นคำว่า vol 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 ใช่ไหมคะ พูดให้สระอึหายไป vol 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 bowl bowl dol zolder zolder vol geholpen polder knol pols ต่อไปนะคะ O เสียงยาวบวกกับตัว L เป็นอะไรคะ ol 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 ใช่ไหม ไม่ใช่ on เฉยๆนะ ไม่ใช่ on ต้องเป็น ol โอเค เช่น goal school riool pistool viool pols Zuidpool Zuidpool คำว่า Zuid สระไอใช่ไหม ไอ ไอ Zuid Zuid Zuidpool คอแห้งหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปพักดื่มน้ำกันสักครู่หนึ่ง แล้วกลับมาเรียนกันต่อในวิดีโอหน้านะคะ